ชลน่านสีแก้วครับเขาพูดในงานเสวนาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับหลังอาจารย์วีระธีรพัฒน์นะครับซึ่งเป็นพิธีกรในวันนั้นเนี่ยถามคุณชลน่านนะครับว่าถ้าแก้รัฐธรรมนูญเสร็จเนี่ยจะยุบสภาใช่ไหมซึ่งก็ไม่รู้เนาะว่าอาจารย์วีระไปเอามาจากไหนเนาะคิดขึ้นมาเองเหรอหรือไปฟังใครมา
ผมว่าใช้คำว่าฟังมาเยอะดีกว่านะฮะ
ฟังมาเยอะดีกว่าใช่ไหมคุณหมอชลน่านตอบว่าผมไม่เคยพูดนะ
ฟังมาเยอะดีกว่า เอ้ย
เดี๋ยวหาว่าผมโกหกอีกผมโดนมาแล้วในสภาอาจารย์ไปเปิดดูสิครับไม่เคยมีใครสัญญาว่าแก้รัฐธรรมนูญแล้วจะยุบสภานะครับอาจารย์เนี่ยก็ไปหามาให้นะฮะ <laughs> ชาวเน็ตไปหาให้อาจารย์คือมีการขุดคลิปกันมาครับนะจริงๆไม่ต้องขุดหรอกครับมันก็ยังถือว่าใหม่อยู่นะฮะ
ชาวเน็ต อาจารย์วีระใช้คำพูดเลยว่าหมอน่ะพูดเองน่ะแล้วที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับมันดันมีคำพูดตอนท้ายประโยคด้วยครับที่บอกว่าอาจารย์ลองไปเปิดดูสิ ทีนี้พอพูดแบบนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันยังไงคุณจอน
ก็เรียกได้ว่าคุณหมอเป็นการเรียนเชิญให้คนไปขุดนะฮะ
1. เราจะผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันอันเป็นต้นเหตุของความยากลำบากในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้และก่อให้เกิดวิกฤตการณ์ต่างๆของประเทศโดยกำหนดเป็นวาระแห่งชาติโดยเริ่มจากมติคณะรัฐมนตรีในการประชุมครั้งแรกให้มีการทำประชามติและจัดตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร.ให้เกิดกระบวนการการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จรัฐบาลจะคืนอำนาจให้ประชาชนได้เลือกตั้งใหม่ภายใต้กรอบกติกาของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
แต่ว่าอันนี้คิดภาพไปนะคิดภาพแบบลองคิดภาพชาวเน็ตอะที่ฟังสัมภาษณ์ครั้งนี้ของอาจารย์วีระที่มีคุณสุภชัยใจสมุทรคุณพิธาคุณหมอชลน่านเนี่ยก็สมมติว่าทำอะไรอยู่เล่นๆอย่างเงี้ย
เออ ครับ อืม
แล้วก็ไม่นั่งฟังอะไรต่างๆกันานะแล้วพอได้ยินประโยคที่พูดว่าอาจารย์ลองไปเปิดดูสิครับอะ
อืม
เหมือนอารมณ์แบบหืม
<laughs>
ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจแต่มันเหมือนแบบ
อืม อ้าวเชื้อเชิญ <laughs> อ้าวนี่เหมือนมีบัตรเชิญมาให้กูเลย
เหมือนมีบัตรเชิญมาไอ้
<laughs> แบบเป็น invitation ไปงานเลี้ยงบอลรูม
ตอนแรกบางคนก็กำลังเลี้ยงลูกอยู่บางคนกำลังพิมพ์งานส่งเจ้านายอยู่บางคนกำลังจะนับเงินเข้าจากการค้าขายสินค้าของตัวเอง
<laughs> เอ อ อ่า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 
แต่พอได้ยินประโยคนี้ขึ้นมาว่าอาจารย์ลองไปเปิดดูสิครับ
อ่า
อันนี้ถือว่าท้าทาย <laughs> ถ้าผมเป็นโฆษกนะผมจะบอกแบบนี้
บอกว่าอะไร
เมื่อกี้มีคำว่ายุบสภาป่ะ
อะ <laughs> มีเปล่า
หาเจอเปล่าแต่มีคำว่าวาระแห่งชาติประชามติสสรแก้ไขรัฐธรรมนูญคืนอำนาจให้ประชาชนเลือกตั้งใหม่ได้พูดไหมว่ายุบสภา
มีเปล่า อ๋อ เออ เออ เออ
คำถามคือไม่ต้องพูดก็ได้
<laughs>
ไม่ต้องพูดก็ได้ หลังจากที่ถูกจับโป๊ะไปรอบแรกแล้วเนี่ยนะครับหมอชลน่านนี่ก็โหไม่หยุดจริงๆฮะครับ
ฮะ
เขาก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวในประเด็นนี้นะครับคุณผู้ชมครับโดยการบอกว่าถ้าถาม ในจุดยืนของรัฐบาลผมตอบไม่ได้จริงๆมันต้องพูดกันอันนี้หมายถึงสิ่งที่เขาพูดในวันที่2สิงหาคมนะครับ
อืม อืม
อันนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่เราเริ่มจะทำงานกับก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาล
ตอนนั้นเหรอ
ครับเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ตอนนั้นแหละ
ครับผม
เอาวันนั้นไม่ใช่วันฉีก MOU เหรอ
ซึ่งตรงนั้นนะครับ MOU กับก้าวไกลมันก็ถูกยกเลิกไป
เออ
พอเรามาจับกับ11พรรคใหม่
เออ
ภายใต้กติกานี้
เออ
เราก็เขียนมาเป็นของเรา
เออ
และเราก็มีเจตนาที่เราเขียนเหมือนที่เราทำกับก้าวไกล
เออ
เราต้องไปทำประชามติก่อนซึ่งคุณผู้ชมครับ หลังจากพูดจบครับเหมือนมีคนส่งสัญญาณกองโป๊ะโป๊ะฮะโป๊ะหนึ่งจบไปแล้วครับ
เออ ครับ
พอพูดอันนี้จบก็โป๊ะสองเลยครับ
โอ้สองเลยเหรอ
เพราะอะไรครับคุณผู้ชมครับ
ฮะ
เพราะว่าตอนที่หมอชลน่านอ่านแถลงการวันนั้นที่ถูกแชร์อยู่ในโซเชียลนะตอนนี้เนี่ยนะครับมันเป็นวันที่เพื่อไทยแถลงฉีก
อืม
MOU แล้วก็ให้ก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านครับ มันไม่ใช่ตอนเริ่มจัดตั้งรัฐบาลกับก้าวไกลครับ ทำไมครับหมอครับ ทำไมหมอเป็นคนแบบนี้ครับ คุณอรเนียอยากให้หมอชลน่านเคารพเสียงของหมอชลน่านด้วยนะครับ
ฮะ